เฮ้ย
เมา
เฮ้ย อย่าไปใกล้เขาสิจิมมี่
บลูทูธคลิปออกมา รถบ่มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
โอ้โห ไม่มีป้ายทะเบียน เฮ้ย เมื่อกี้จะลงคลองว่ะ
เอา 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 อย่าไปตำรถเขาเด้อ
จิมมี่ เราจะรอดูตอนมันชนเลยบ่
เดี๋ยว เอาละ เอาละ ทาง
ตามไป ตามไป
ไม่ ตามอย่างเดียวนะ ตามอย่างเดียวนะ
ตามห่าง
ตามห่างๆ นะ
ระยะ
แล้วมีคนอยู่ในรถด้วยนะ ประเด็นน่ะ ไม่ได้มีคนเดียวนะ
กระจกหน้าก็ยังแตกอะนะ
ไหวไหมเนี่ย
แต่เราเตรียมให้มันไปก่อน จิมมี่
ไป ไป ไป
อย่าไปใกล้มัน ให้มันไปก่อน
โอ้โห เลี้ยวนี่ซะด้วย
เออ นั่นแหละ ดี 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 ดี
ไปด้วยกันกับกู
รถหลังเด้อ
เออ ระวังรถหลัง
ระวังรถหลัง
เอากระดาษออกไง
เอาไปเที่ยวตรงนั้นน่ะ
อูอีอา อูอีอา อีโอ
เมาก็หยุดดิ
ไม่
ก็หยุดไปนั่นด้วย
เราจะไปไหมจิมมี่ เราไปเลยไหม
เราไปเถอะ
แล้วคันนั้นก็จะออกมาแล้วทีนี้
เฮ้ย เราไปได้ไหมอ่ะ ให้เขาออกมาก่อน
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเอายังไง
ถอยมาตั้ง
เออ นั่นละ
เราไปเลยวืบเลย
ไป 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 ไป
เออ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย ไปเลย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
อย่าดิ้น อย่าดิ้น
อย่า อย่า อย่ามาขยุกขยับนะ ตายแล้วจนยาแล้วจนออมนะ
กกเสาแล้ว กกเสาแล้ว
ไปเปิดกระจกบ้างแล้ว
อ๋อ กระจก
กระจกแตกต่ำนะ
แล้ว
เฮ้ย